ฮะไอสัตว์
ยังไม่ได้ถ่ายยูทูบ
อะไร
เอาดิ
เนี่ยบ้า
ทำไม
เอาเลยเอาเลยไปรับ
เอ้ยเอาพร้อมยังอ่ะ
ไปรับไอ้เต้ย
ทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป รับไอ้เต้ยนะตอนนี้เต้ยถูกมัดอยู่ไว้ที่ต้นไม้ มึงกลัวป่ะ
อะไร
มึงกลัวป่ะ
เหี้ยคิ
กลัวอะไร
ฮะ
พวกพี่เป็นอะไรกัน
ดเลยคิด
ไม่อยากขึ้น
ฮะ
หนักเลยเหี้ย
มึงคิดหนักห่าอะไรขึ้นไปด้วยกัน
คิดหนักเลย
ยิ่งพี่เบียร์เนี่ยมึงรู้
เออไปไอ้สัตว์ให้มันขึ้นคนเดียวเถอะ
เฮ้ยไม่ไปรับไอ้เต้ยไง
ไปงั้นไปเลยเดี๋ยวแม่งตายห่าจริง
ไปดูมัน ไปนะ
เฮ้ยมันไม่มีไฟจริงอ่ะ
นี่ไงมีอยู่นะฮะขากล้องก็ไม่มีอยู่นู่นนะฮะ ทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์ไปนะ
โอ้เก่งเปียกเหรอเฮียหมูเยี่ยวแตกวะ
เหงื่อ กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยว
ไลค์กดแชร์กันไปครับผมนะ
สามคนเรานะกำลังจะเดินขึ้นไปที่
อะไรนะคนดู3 คน
ไม่ใช่
ไม่สามคนเราสามคนเราดิ
สามคนเรา กำลังจะเดินขึ้นไปรับนะฮะ
ครับผมอย่าลืมนะฮะผู้ใหญ่ใจดีที่ดูอยู่นะฮะสปอนเซอร์ท่านใดนะครับผม อีงามไส้วันนี้เราว่างนะฮะวันศุกร์นะฮะ inbox เข้ามาได้เลยนะครับผมพูดคุยกับเราได้นะฮะถ้าอยากเป็นผู้สนับสนุนของเรานะฮะสปอนเซอร์นะจ๊ะที่น่ารักทุกคนที่อารมณ์แรงว่ะพี่
อย่าช้านะฮะรีบทักมาเลยนะฮะ
ครับผมก่อนที่ท่านจะเสียใจนะฮะ บอกไว้ก่อน มีโอกาสว่างแล้วก็เข้ามาเลยนะครับผม inbox เข้ามาเลยนะฮะ เฮียเหนื่อยแล้วว่าพี่ลงก่อนนะ
เฮ้ยโอ้โห
เหนื่อยจังวะ
เหนื่อย
เหนื่อยเฮีย
เอาไป
ผมไม่ชอบขึ้นเขามีแต่เขาขึ้นผมอะพี่
กูกำลังจะเล่นเลยห่าเอ้ย
ผมมาตัดลง
ทุกคนนะแชร์ไปแชร์ไปตอนนี้รู้สึกว่าเหี้ยอะไรเดี๋ยว คนดูกี่คนแล้วเนี่ย
300
ไป300 300
ไป ไอ้เฮียเหนื่อยแล้วว่ะ
บอก
ไอ้เฮีย
ไอเบียร์มึงนำหน้าดิไอ้เหี้ยเอ้ย
แป๊บนึง
เดินลีลาลีลาจริง
ขากล้องไม่มี ขากล้อง
ฮะ
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขยับกล้องก่อน ขากล้องไม่มีนะ กดแชร์กันไปนะจ๊ะทุกท่านนะ ต่อ ที่ งามไส้นะ กำลังจะขึ้นไปแล้ว พีเตอร์ขึ้นไปช่วย นะทุกท่าน อะไรไป อะไร
เวลาเราขึ้นเราต้องจิตใจสงบ
โอ้โหมันจะตายห่าอยู่แล้วมึงก็รีบไปเถอะ
เอาเหรอเฮียลืม
ไอ้เหี้ยเดินจงกรมอยู่ได้ มันร้องจะเป็นจะตายอยู่แล้ว กดไลค์กดแชร์
เต้ย
ไป อะไร
เสียงกล้องจริงไอ้เต้ย
ได้ไหม อะไรร่วงมาคะ เอาแล้ว เอาแล้ว
400 ท่านนะกดแชร์ไปนะ ต่อนี่เลย งามไส้นะ
เสียงใครวะ เสียงใครอ่ะ
แชร์ก่อน
กดแชร์เลยแชร์เลย
ไม่ได้แชร์ แชร์
ไม่รู้ว่าเป็นไงมั่งนะ ตอนนี้ ไลฟ์เป็นไงมั่งนะ
โหมืดตึ๊บเลยเหี้ย ส่องทางนี่มึงจะไปส่องไหนเราอยากเห็นเหรอ เออ
ไม่อยากเห็นเนี่ย
ส่องดีจัง
ไอ้
ส่องทางอยู่
เต้ย เฮ้ยได้ยินเสียงมาแล้ว
ได้ยินเสียงเต้ย เต้ย
ไปเราเดินลงเถอะ เราได้ยินเสียงเขาแล้วก็ชื่นใจแล้ว
เขาบอกว่ายังปลอดภัยดี
เออไปเดินลง
เต้ย
เสียง
เสียงกรี๊ดมาไงวะ
ไม่ใช่เสียงพีเตอร์เสียงผู้หญิงกรี๊ด
เฮ้ยหมาด้วย เหี้ยขากล้องไม่มี
และครั้งแรกที่เราเดินขึ้นไปนี่มี
เต้ยร้องไห้แล้วบอกเต้ยร้องไห้แล้ว
มีแต่ศพผู้หญิงนะ
เต้ย ไอ้ยี่เต้ย
อ่ะกดแชร์ไปนะฮะ479ท่านนะ
โอ้โหรอยงูเลื้อยไหนสัตว์
ลอยงูลอยงู
ไม่มันเลื้อยตรงอยู่วะ
พี่เต้ยร้องไห้เหรอฮะ
อ้าวเฮ้ยไอ้ล้อมเป็นไรวะ ไอ้ล้อมมึงปะน่ะ อยู่ไหนวะ ไอ้ล้อมอยู่ไหนไอ้เต้ย ไอ้ล้อมอยู่ไหน
เฮีย อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้ล้อมมันลงมาตั้งนานแล้วแล้วมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
ไอ้เป้ไปกับกูก่อนไอ้เหี้ยไปกับกูก่อน ไปนู่นก่อนเฮ้ย
นู่นนะพี่เต้ยอยู่นู่นนะทุกท่าน
ผมเจอตรงนี้ตรงหินนะยืนเป็นครอบครัวเลย 4-5 คน
จริงอะ
ไอ้เต้ย
ตอนนี้เราถ่ายสำรวจ
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย ก็เนี่ยไอ้ควายกูก็อยู่นี่อะไรเหี้ย
กดแชร์ไปนะทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ไปนะฮะมารับพี่เต้ยนะจ๊ะ
ไอ้เต้ยไอ้ล้อมอยู่ไหนเนี่ย
นี่ก็สุสานนะฮะ แต่เป็นจีน
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมันเลยวะ
สุสานจีน
เฮ้ย
เที่ยว โอ้โหเฮียชันมากพี่ แม่ ตรงนี้ก็เป็นชิดเนี่ยถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมพี่เบียร์ เนี่ยตรงเนี้ยชิด ไอ้เฮีย อะไรพี่เบียร์
ไม่มีอะไร
อะไร เห็นอะไร
600ท่านกดแชร์ไป
เห็นอะไรพี่
ให้เห็นไลค์
ผมว่าพี่เห็นเฮียอะไรแน่เลยเงียบๆเงี้ย
600ท่าน600ท่านกดแชร์ไป
พี่เบียร์เห็นอะไรไม่รู้
ไม่เห็นไม่เห็น600กว่าท่าน
ไหนพี่ เห็นตรงไหน พี่เห็นตรงไหน รู้ว่าพี่เงียบๆพี่เห็นแน่
ไม่มีอะไร
นี่
ไม่มีอะไร
ผู้ใหญ่ใจดีดูอยู่ฮะสปอนเซอร์ท่านใดนะฮะสนใจนะฮะอยากเป็นผู้สนับสนุนทางช่องอีงามไส้ของเรานะฮะทุกวันศุกร์นะฮะ ทุกวันศุกร์นะฮะยังว่างอยู่นะครับผม inbox เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะสปอนเซอร์นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ว่าพี่เบียร์เห็นอะไรแน่เลยเดินมา อันนี้เหนื่อยแล้วไอ้เหี้ย เดินชันมาก
700ท่านนะ
สองข้างทางนี่หลุมหมดเลยนะฮะ ใช่พี่เบียร์ ฮะ แน่นอนเลยเฮีย ฮะพี่ ฮะ
อะไร
เห็นแล้วใช่ไหม ไม่เดินลงมา เดินลงมาไหม ฮะ เดินลงมาไหม
กดแชร์ไปก่อนนะทุกท่าน800กว่าท่าน
เดินลงมาไหมอะพี่ ว่าพี่เห็นอะไรแน่เลยวะ ฮะ ไม่เห็นเหี้ยอะไรแน่เลย ก่อนที่จะไปข้างบนอีกมันมีข้างล่างอยู่นะไปตรงบันไดเรียงเลย คือไม้กางเขนปักเลยตรงดินปักปักปักเต็มเลย สุดแล้วข้างบนบอกเลย ไอ้เหี้ยมันมีเสียงนี้อยู่ มันอยู่ตรงนี้ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก เฮียกูว่าเห็นอะไรแน่เลยดูแล้วดูทรงแล้ว ดูทรงแล้ว ใช่ไหมพี่ ฮะ
ไม่มีอะไรไม่เห็น
ไม่มีอะไรอะไรอะ ไม่มีอะไรอะไรเงียบอย่างเงี้ย
กดแชร์ไป
ถ้าพี่เบียร์เจอจริงนี่พี่เบียร์จะเงียบตลอด
900กว่าท่าน
ถ้าเจอเราสุดๆแล้วอะ พี่ชอบเงียบ
ไม่เงียบ900กว่าท่านนะกดแชร์ไปนะฮะ 1,000 ท่านแล้วด้วยนะ
ตัววะเนี่ย
ไปหาพี่เต้ยก่อน
เหมือนผมเลย เงียบ
ไปหาบอลไปหา
ไปดิไป
พี่บอลไปหาแล้ว
มาดิพี่
1,100 ท่านนะฮะหวัดดีทุกคนด้วยนะฮะ ยิ่งดึกยิ่งหลอน เพจนี้เพจจริงนะจ๊ะทุกท่าน เพจจริงครับ เพจจริง
เพจจริงครับ เขากำลังสำรวจศพอยู่ข้างใน ผมเห็นแล้วว่ามันเป็น
ภาพเบลอร์ไม่เบลอแล้วนะ9อะไร1,700นะฮะ ไม่แตกแยกครับไม่แตกแยกนะอยู่ตรงนี้กันนะฮะ ไม่แตกแยกครับผม นะ เดี๋ยวรอพี่เต้ยบอล เดินลงมานะจ๊ะ
พี่กลัวอะไรพี่ท้าเลย
1 วันไม่กลัวกลัวอะไรล่ะไอ้เป้
เสียงเปลี่ยนเฮียเสียงเปลี่ยน
กลัวเฮียอะไรมันไร้สาระ2,100
เฮีย
2,100กดแชร์ไป มาต่อกันตรงนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวถาม ใครวิ่งมา โอ้โห
ไม่ใช่คน
ใครวิ่งมานะ
เสือชีต้า เขาบอกเข้าป่า
2,400นะฮะกดแชร์ไป
ห้ามพูดถึงเสือโคร่ง
กดแชร์ไปนะ
แล้วไอ้รอมมันไปไหนวะไม่เจอมัน พี่เหลือมันอยู่คนเดียว ดูดิหน้าดูสภาพน้ำตาดิ นี่ไม่โกหก
อยู่ข้างบนน่ะกูบอกเลย อยู่ข้างบนน่ะกูบอกเลย
ไม่รู้อะ
มันจะหนีเข้าไหนเต้ยไอ้เหี้ย
จับ ลง
เอาไฟฉายมาให้กูเอาไฟฉายนี่มา
เหยียบตีนกู
เอาไฟฉายนี่มา
มีงานคิดของจริงไหม
ไม่ใช่
เอาขากล้องมาด้วยขากล้องมาด้วย
อันนี้ของจริง อันเนี้ยจริงๆนี่พี่คิดว่าพี่รอมตัวนี้
ขากล้องมาด้วย
พี่เบียร์ก็เจอเนี่ย เขาเดินลงมาอย่างเร็วเลย
ขากล้อง
อันนี้มันยืน
อ้าวอยู่ๆก็กูก็เห็นมึงเดินกันลงมาบึบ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 เลย
พี่เบียร์เดินลงมา
เห็นอะไร ไม่เห็นอะไรอีก
ไม่มีอะไรเฮ้ยโอ้โหมันติดอันนี้มันใส่ได้วะเนี่ย
ไม่รู้ เอ้า พอยัง นี่ขากล้องเดี๋ยวนะหมุนเดี๋ยวผมขอหมุนขากล้องก่อนนะ ขอหมุนขากล้องนะ
แป๊บนึง มาปล่อยก่อนเดี๋ยวหมุนเองหมุนเอง
เอาหมุน
เดี๋ยวมันหลุดแป๊บนึงนะฮะทุกท่าน
ก่อน
2,700 กดไลค์กดแชร์เป้จับดีๆ
เอาลงแล้วยัง
จับโทรศัพท์ดีๆกัน
เอาลงแล้วยัง
ไอ้หมุน
เดี๋ยวดิให้มันหมุนกล้องก่อนดิเหี้ยที่จ
มันจะหลุดมันัติด
บมันไม่ค่อยดี
กูว่าแล้วเอาเชือกมาทำไมกัน
ปะ ช่วงนี้ติด
ไปเร็ว ไปเร็ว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  เหี้ยน่ากลัวจัด สรุปว่าสิ่งที่ไ
เฮ้ยมัน
อยู่ปะเนี่ย
อ้เต้ยเห็นเนี่ยกูว่า
ทำไมมันจะหลุดวะ
อะไรมึง
น้ำหนักอยู่ซ้ายเยอะ
อะไร
โอ้ยเหี้ยลมว่ะ
กูรู้กูก็เคยเห็นแล้วเป็นไงที่นี่สุดยอดไหม ว้าได้ เอ้ยมึงก็ทำให้เต้ยตกใจทำไมล่ะ
อยู่กับพี่เบียร์แหละ
ไปอยู่ข้างหน้ากล้องดี
พี่เบียร์ใส่แข็งสุดแล้ว
ฮะอะไรนะ
พี่เบียร์แข็งสุดแล้ว
จริงเหรอมึงพูดแน่ใจ
แข็งบ้าเลย
มึงแน่ใจเหรอกูนี่กว่าจะลากมันขึ้นมาได้นะไอ้เต้ย เฮ้ย สิ่งคิดเหี้ยเดี๋ยวสิ่งคิดอีดอกเหี้ย
มาแล้วไอ้เหี้ยเดินไป
มาแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว มึงโอ้ยแม่งวิ่งซะ
เจ๊
เฮ้ย
อีเจ๊
กูก็วิ่งอยู่ดิควายควายเหี้ย มึงไม่รอกูเลยไอ้ควายเหี้ยไอ้
อีเจ๊
สัตว์
เฮ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ไม่รอกูเลยดิ โอ้ยควายเอ้ย แม่งวิ่งตามอ้าวตามอ้าวตามอ้าวอย่างเดียวเลยสัตว์ เฮ้ย อุ้ยน่ากลัวอีดอก สัตว์เอ้ย
มา
แข่งเอาเหรียญทองกันหรือไงเนี่ย
เร็วๆ
วิ่งหนีผมเยอะเลย ไอ้เหี้ย พี่เบียร์
ฮะ
พี่เต้ยกลัวหน้าผมไม่เชี่ยววิ่งหนีเลย กลัวหน้าผมยิ่งใหญ่เลยสัส
2,800นะทุกท่าน
แม่งวิ่งตามกูบอกให้หยุดก็วิ่งตามอยู่นั่นแหละ
กลัวหน้าผมไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งแม่งไม่รอพวกกูเลยสองคน แม่งไปเอาเหรียญทองกันหรือไงเนี่ยชิบหายเขาแข่งซีเกมกันอยู่ ไม่รู้อะ
ไปขอขมาเขาเถอะไป ไปขอขมาเขาเถอะพี่
อะไร
ขอใคร
ขอเขาทุกคน
วออยู่ไหนวออยู่ไหน
อ่ะแล้ววอ
อย่าบอกหายอีกอะ
อยู่ไง
เอาแล้ว
เอาลงมาแล้ว
ไหนล่ะกูไม่ได้เอามา
ไอ้เต้ยมึงเอาไว้ไหน
ไอ้เต้ยเหี้ยมึงเอาไปไหน
ผิดเตียน
มึงคิดดีๆ
มึงว่ากูจะเดินโผล่มาโอ้โหสัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
ยื่นให้ไปแล้วยื่นให้ไปแล้ว
ยืนให้ใคร
ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
ยื่นให้ตะบอล
มึงละเมอกูเป็นคนถือกล้อง มึงเอาดีๆนะไอ้เหี้ย
มึงหันหลังดิ มึงหันหลังดิ มึงหันหลังดิมีป่ะ
เอาแล้ว เย้ย
ไปขอเลยไม่ต้องบอกเขาหรอก
วอมาทำอะไรวะตอนเนี้ย
แต่มันโผล่ออกมาจากป่า
วอมาทำไมตอนนี้วะกำลังให้มันไปเอาวอเลย โถ่
พี่วอมาทำไมตอนนี้อุตส่าห์จะให้เต้ยไปเอาวอเดี๋ยว
ดีแล้วเนี่ย
กูปิดไม่ทันด้วยสัตว์พอจะหมุนปิดวอดังก่อน
อุตส่าห์จะให้
ดู หน้าเสีย
มึงอะวิ่งตามกูอะ
เหี้ยกลัวยันหน้าผมเลยสัตว์วิ่งตาม
มึงวิ่งตามกูไป
ไป ไอ้ยี่โคตรฮาเลย ผายวิ่งไวขึ้นไวขึ้นโอ้โห ปอดทำด้วยอะไรวะ
พี่ลอมอยู่ข้างล่างแล้วนะ
นั่นแหละมันกลัวมันกลัวมันกลัวไอ้เต้ยมันกลัวแล้วไอ้เต้ยมันกลัวแล้ว
พี่ลอมอยู่ข้างล่างแล้วฮะไอ้ถามดิลอมอยู่ข้างล่างใช่ป่ะ เมื่อกี้เหมือน
ขอเข้ามาเลย
พี่ไอรอมถึงยังไงไอรอมอยู่ข้างล่างหรือเปล่าน่ะ
แต่มันเดินทะลุป่ามาจากไหนก็ไม่รู้
อ้าวอีสัตว์ไอเหี้ยมันไปทางไหนของมันวะ
ไอสัตว์มันไปทางไหนวะ
เอ้ามันไปได้ทางไหน
บอกแล้วว่ามันไปตั้งนานแล้ว
อ๋อ ไอ้เหี้ย
อ๋ออะไร อ๋อนี่เหรอ ตัด
ไม่ใช่
จากนี่มาเหรอ
วอไปมึงจะด่ากูเหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ด่า
ใช่พี่มันจะด่าพี่อยู่เลย
ไปขอเข้ามาเถอะ
ไอ้น้องเลวไอ้น้องเลว
ไม่ได้นะ
ไป
ไม่ไอ้ตรง
กลัวจริง
ไม่ตรงสุสานคริสต์อ่ะ มันเหมือนตรงนี้ชั้นหนึ่งใช่ไหมข้างบนมีอีกชั้นหนึ่ง
เออ
มันไปตรงนู้นได้
ไหนลองไปให้ดูหน่อยดิ
อ๋อชั้นนั้นน่ะดิ
เราเอาอะไรขอ
แต่กูไม่เคยไป
ไอ้เยี่ยมเดินไปเร็ว
มันเป็นป่าทะลุเลยนะเว้ย
ไปกลับขอเข้ามาเขาก่อนไปเข้ามาเขาก่อนไปเข้ามา
เอาอูซ่าวิ่งมาขนาดนี้ ให้กลับอีกเหรอ ไอ้เต้ยไปกูไม่ขอขมาก็ได้
ไป ไปด้วยกันดิ
ยังไงอะคิดอะ
กูก็ไม่รู้อ่ะ
มันมีปะ
ไอ้มึงถามว่าถามเยอะดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวมึงทำอะไรมึงไอ้เต้ย
ไม่เห็นคนต่างชาติเวลาเขาทำอะไรเขาก็อย่างนี้
อ๋อ อ๋อนั่นขอขมามึง
ทำหน้าดีๆก่อนไอ้เต้ย นะ 3,000 กว่าท่านนะฮะบอกผู้ใหญ่ใจดีไว้นิดนึงนะฮะ ว่างอยู่นะจ๊ะทุกท่านนะฮะว่างอยู่นะจ๊ะ รีบ inbox เข้ามานะใครช้านะผมบอกเลยว่าจะเสียดายนะฮะ เขาไม่ได้ยินเต้ย
ถ้าเขาพูดไทยเขาจะรู้เรื่องไหม
รู้ที่เขาคนไทยเหมือนกัน
ข้าพเจ้า และทีมงาน ที่มาในวันนี้ไม่ได้มาเพื่อลบหลู่
เสียง มีเสียง ท่าน เหมือนเสียงใครร้องเลย ดังๆ
โอ้ยขอเขาไปหมดแล้วของไปหมดแล้วไป
ไปขอตรงนู้นด้วยขอตรงนู้นด้วย
ตรงไหนบอกนี้มันก็เหมือนกันเลยมันเขาบอกต่อๆกันไป
ตรงนู้น ไม่เขาไม่รู้ตรงนู้น
ตรงไหน
ข้างใน
ตรงไหน
ทางสามแพร่งนู่น
โอ้เดินกลับไปกลับมานะ
ไปบอกเขาหน่อยว่า เรา ขอเข้ามา ในเฮ้ยหมาหอนว่ะ
เหี้ยเป้ไอเวนมึงเป็นไรเนี่ย
หมาหอนว่ะ
พี่เบียร์ไม่ต้องแล้วปะ
เรามาพื้นที่เขาเว้ยเราต้องบอกกล่าวเขาหน่อยเต้ยเมื่อกี้ตอนมามึงได้บอกปะล่ะ
บอก
บอกว่า
กลับแล้วนะ
ไม่ตอนมา
ตอนมาบอก
บอกว่า
กลับก่อน
ตอนที่มึงก้าวขาเข้ามามึงบอกเขาไหม
ตัวบอกว่า
บอกว่า
มาแล้วนะ
แล้วกลับอ่ะ
กลับก็บอกกลับแล้วนะ
บอกใคร
บอกเนี่ย
บอกใคร
บอกพื้นที่ตรงนี้แหละ
ไหนมึงพาไปดูดิบอกใคร
ฮะ
บอกใครพาไปดูดิ
โอ้ยก็บอกตรงนั้นไงตรงที่เห็นหน้า
นี่ไปขอไปบอกกล่าวเขาดีๆ
ไอ้เป้นะ
ไม่ไปกลัว
เมื่อกี้ก็วิ่งไล่ตามผม
อยู่มึงจะกลัวมันแบบนี้อะไร
เห็นหน้าเลยแล้วมันแต่งเป็นอะไรโจ๊กเกอร์นะศาสนาไหนอะ
เราไปบอกกล่าวเขาดีๆนะว่าเราเข้ามาในพื้นที่นี้นะ
นั่น นั่นนั่น นั่น
ไม่เราต้องบอกเว้ยเต้ยว่าเรา
ก็เดินไปบอกดีๆ
เราก้าวเข้ามาในพื้นที่นะไม่ได้เจตนาที่จะนี่นะ
ไปไหนไอ้เป้ งู ไม่เอาไม่เอา
มึงบอกใครว่าไม่เอาไม่เอา นก อะไร
ไม่เป้พอตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้พอ ตรงนี้พี่เบียร์ ให้ขอรีบขอมามึงเดินห่างๆกู
ไปดิ
เฮ้ย ไอ้เต้ย
อะไรอีก
ตอนที่มึงอยู่ตรง มีหมาเหรอ
ไม่มี
ไอ้จับหมาหอนอยู่ข้างบนอ่ะ
แต่ตอนนั้นอะผมเห็นเหมือนมีคนยืนอะผมคิดว่าพี่หลอมยืนแล้วเขาก็เดินเข้าไปตรงที่ผมส่องอันนี้เรื่องจริงตาผมแทบไหลทำอะไรไม่ได้อะ แล้วพี่ลอมเขาไปลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหม
อย่าบอกเราไปแล้ว
เดี๋ยวต้องมีแผน
เนี่ยมันมีหมาหอนอยู่ข้างบนน่ะ
บอกจะไม่ทิ้งไม่ทิ้ง ข้างบนมันเป็นป่าสุสานทุกหลังเป็นป่าเลยนู่น จะไปยังไง หมาป่าเปล่า ไปรีบไปขอขมารีบออกเถอะพี่รีบออกเถอะ
ไป
ตอนนี้ผมจะหลุดผมจะเอาไม่อยู่ใจไม่อยู่แล้วเนี่ย นั่น ไปเป้
ไอ้นี่มึงนิ่งๆไว้สัตว์
ไปขอขมาเร็วๆ
มึงเห็นอะไรปะเนี่ยไอ้เป้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ทุกท่านนะ กดแชร์กดแชร์ เต้ย
ไอ้เป้ไอ้เป้มึงอย่านะมึงไอ้เป้ไอ้เป้ไอ้เป้
ไอ้เต้ยไอ้สัสเดี๋ยวก่อน
เห็น4 รอบแล้วเฮีย
มึงไปคนเดียวนะเต้ย
4 รอบเลยพี่
นั่นคืออะไร
ตรงสามแยกเหรอ ตรงสามแยก
สามแยกช็อตสุดท้าย
อุ้ย
เสื้อขาวอะ
พี่อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกัน
เสื้อขาวเดินมา
พอ ลงมาลงมา
เฮ้ย
เสื้อขาวเดินมา
เรียกสปอนเซอร์หน่อยเรียกสปอนเซอร์หน่อยเรียกสปอนเซอร์หน่อยเบียร์
ตัวเท่านี้ ตัวเท่านี้ เสื้อขาว
ผู้หญิงผู้ชายวะ
เป็นเสื้อสีขาวอะ เดินเลยเห็นแขนเห็นแขนไม่แขนเลย เดิน แต่ไอ้ต้นไม้ผมจ้อง แม่งก็มีอีก หุ่นเท่าผมอะ ชุดขาวเลย ชุดขาวกันไอ้ต้นไม้ผม ดูนานๆอะตอนนี้พวกพี่ไม่ได้ส่องไฟมา ขาวเลยสัตว์ คือยืนขาวเลยที่ข้างต้นไม้อะ ยืนขาวเลยท่าน
ภาพจำติดตา
ผู้ใหญ่ใจดีนะท่านไหนดูอยู่นะครับก็ติดต่อมานะยามใต้วันนี้ว่างนะครับผมนะเวลานี้5
ภาพจำติดตา
เพราะ
ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ
ว่ามันน่าจะเป็นแรงหงายอะเวลาปิดไฟปุ๊บมันสว่างมันจะเห็น
แต่ตอนนี้ไม่หงายแล้วนะ
มันจะเห็นเลยเฮียแม่งมีอยู่เด่นๆเลยต้นไม้มันจะดำใช่ไหมเงาดำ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 ไอ้นี่แม่งขาวเลยอะขาวสีเลยอะ
เมฆ เต้ยอย่าลนเต้ยอย่าลน เต้ยอย่าลนอยู่ด้วยกันก่อน
ผมได้ยินเสียงคนคุยกันเยอะเลย
ขาวเป็นสีเลยนะ อยู่ระหว่าง
ผมได้ยินเสียงคน
มึง
ต้นไม้
คุยกันเยอะ
เกาะแขนกูทำไมไปเกาะแขนไอ้เป้นู่น ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะทุกท่านนะฮะ ว่างอยู่นะจ๊ะอย่าช้ารีบทักมา รีบทักกันเข้ามานะฮะ
ไปลงเถอะไปเดินไปคุยไปก็ได้เดินไปคุยไปก็ได้ไป
ครับ รีบทักเข้ามานะฮะสปอนเซอร์ท่านไหนนะฮะที่สนใจเพจอีงามไส้ของเรานะฮะทุกวันศุกร์นะฮะ
หมาเห่าแล้ว เฮ้ย
เรายังว่างอยู่นะครับผมนะจ๊ะอีงามไส้ inbox เข้ามาเลยนะฮะ4 ครั้งจะเน้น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 ที่ผมเงียบประซูมเน้นเน้น
ไอ้เต้ยมึงวันนี้คุณ
เน้นเลย ดอกสุดท้ายนี่เห็นชัดเลยไอ้สัตว์กำลังเดินมาหาไอ้เหี้ยสุดทางนู่นน่ะค่อยๆเดินมา
เฮ้ย
เลยตรงสามแยกตรงคริสเตียนน่ะที่เราจะเลี้ยวซ้ายไปคริสเตียนป่ะแม่งมีอีก
ไปเถอะ บอกเขาแค่นี้เลยไป
มีอีกนี่ไปเขาอีกลูกหนึ่ง
ไม่ต้องเขาแค่นี้เลยพอ
พรุ่งนี้เจอกัน
อุ้ย
พรุ่งนี้ TikTok มัดรวม สองทุ่มครึ่ง นะฮะ ทุกท่านพรุ่งนี้เจอกัน สองทุ่มครึ่ง มา TikTok มัดรวมนะจ๊ะ ผู้ใหญ่ใจดี
ไปนะไม่ไปกัน
อย่ารอช้านะจ๊ะทุกท่านเปิดรับ
ไปก็เจอข้างหน้าอีกอะ
ผู้สนับสนุนอยู่นะจ๊ะ
ครับเปิดอยู่นะครับเปิดรับผู้สนับสนุน
อย่าลืมติดตามนะพรุ่งนี้เราขึ้นเขาวัดร้างอยู่บนยอดเขานะ ฝากไว้ด้วยนะครับวันพรุ่งนี้นะมันแน่นอนนะครับผม
ยุง เฮ้ย
ไปพรุ่งนี้นะฮะ
ทิ้งวอทิ้ง
ไป
วัดล้างบนเขา
เหนื่อยดิไม่ใช่ สูง
สำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณนะฮะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะรีบทักมาไม่ต้องอายนะไม่ต้องเขินนะจ๊ะ ไป พรุ่งนี้ สองทุ่มครึ่ง TikTok มัดรวมแล้วเจอกันนะฮะ
มีฝากรีบฝากรีบฝากเออ
ครับผม เราเจอกันนะฮะผู้ใหญ่ดีๆดูอยู่นะ inbox เข้ามานะฮะเพจนี้ว่างอยู่วันศุกร์นะครับผมเราพบกันพรุ่งนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้ TikTok มัดรวม สองทุ่มครึ่ง ไป